ลง วิถีชีวิตผู้คนเปลี่ยนไป หนี้สินเพิ่ม ถูกกระตุ้นให้มีการลงทุน กู้เงิน และคนจำนวนมาก ขายที่ดิน การพัฒนาลุ่มน้ำสายบุรีแบ่งเป็น 3 ยุคสมัย ปี 2500 ถึง 2520 จากแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมฉบับที่ 1 ถึง 3 เร่งรัดสู่ความทันสมัย สนับสนุนการเกษตรแผนใหม่ เพื่อเศรษฐกิจเชิงพาณิชย์ ทำสัมปทานป่าไม้สร้างถนนเขื่อนฝาย เปิดนิคมสร้างตนเอง ทำเหมืองแร่ ต้นน้ำลำธารถูกทำลาย พรุลานควายที่ใหญ่ที่สุดในบรรดาพรุทั้งหลาย ถูกขุดลอก สร้างคันกั้นน้ำ ระบบธรรมชาติเปลี่ยนแปลงไปมาก มีปรากฏการณ์น้ำแดงหรือสึนามิสายบุรี สร้างความเสียหายอย่างหนัก ยุคที่ 2 ปี 2520 ถึง 2539 กระแสสิ่งแวดล้อมปะทะกับโครงการพัฒนาขนาดใหญ่ในลุ่มสายบุรี มีปฏิรูปที่ดิน พัฒนาแหล่งน้ำจำนวนมาก ภาครัฐมีโครงการพัฒนาที่ส่งผลกระทบทั้งทางบวกและทางลบ พร้อมๆกับเกิดองค์กรเครือข่ายการอนุรักษ์ทรัพยากร คัดค้านสัมปทานป่าไม้ คัดค้านการสร้างเขื่อนสายบุรี ยุคปัจจุบันนับแต่ปี 2540 เป็นต้นมา เป็นยุคที่เริ่มการมีส่วนร่วมของประชาชน ภูมิปัญญาชาวบ้านได้รับการยอมรับมากขึ้น เกิดเครือข่ายการจัดการทรัพยากร มีงานเชิงวิชาการ ศึกษาวิจัยภูมิปัญญาชาวบ้าน เพื่อเสนอแนวทางการจัดการทรัพยากร แต่ขณะเดียวกัน นโยบายการพัฒนาโดยงบประมาณรัฐที่ไม่มีภาคประชาชนเข้าไปเกี่ยวข้อง ก็ยังคงเดินหน้าเรื่อยๆ และหลายโครงการสร้างความขัดแย้งในพื้นที่
ชุมชนเนี่ยเขามีความสามารถในการผสมผสานกลมกลืนเรื่องของประเพณีวัฒนธรรมเข้ากับการใช้ประโยชน์ฐานทรัพยากรของเขาพอมันมีสิ่งกระตุ้นจากภายนอกเข้ามา พวกนี้ก็ใจดีนะครับแล้วบางทีก็รับอะไรง่ายๆพอรับอะไรไปง่ายๆเนี่ยโดยที่ไม่รู้ไม่เข้าใจไปเปลี่ยนแปลงวิถีเดิมเช่นเคยทำนาอยู่ดีๆคิดว่ามีคนบอกว่าทำนาแล้วมันไม่ได้เงินมันไม่รวยไปทำอย่างอื่นดีกว่า1 2 3 4เช่นปลูกปาล์มไปทำยางบ้างบางคนก็เปลี่ยนไปทำคนที่ประสบความสำเร็จก็มีแต่บางคนทำแล้วไม่มีความรู้หรือไม่เข้าใจดีพอ บางคนปลูกปาล์มไปแล้ว5 ปียังเหลืองต้นอยู่นิดเดียว เทียบไม่ได้เลยกับใน ศูนย์ทดลองของหน่วยราชการฉะนั้นคนพวกนี้เนี่ยสายป่านสั้นทำไม่กี่ปีหมดทุนสุดท้ายก็ต้องขายที่ดินก็ต้องกลายเป็นลูกจ้างในสวนปาล์มในสวนยางอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งพอไปทำข้อมูลตรงนี้แล้วเนี่ยชาวบ้านก็ได้เห็นอันนี้นี่ยังไม่พูดถึงเรื่องของ นโยบายต่างๆของรัฐที่เข้ามา นโยบายความจริงมีความตั้งใจที่ดีนะครับอยากจะให้เกิดการยกระดับความคิดแล้วก็การพัฒนาของชาวบ้านแต่ว่าบางครั้งพอมันมีช่องว่างระหว่าง เจ้าหน้าที่กับชาวบ้าน มีนโยบายมาดีแต่ว่ามันไม่ทันได้ปรับให้มันสอดคล้องกับท้องถิ่นก็รีบเอาลงไปปฏิบัติซะก่อนบางครั้งมันก็ ไม่ค่อยเอื้อให้กับชาวบ้านเท่าไหร่แต่ว่าเกิดผลกระทบ อยู่พอสมควร
ที่พูดว่าความดีความดีถ้าเราให้แค่ เราแค่สำนึกในใจว่าเราทำดีแต่คนที่ เราช่วยเนี่ย
เขาไม่รู้สึกดี
ไม่รู้สึกดีเนี่ย มันดีนะมันดีแค่เราเท่านั้นเอง
เออ
สร้างกลุ่ม พูดคุยให้เข้าใจเปลี่ยนความคิด ร่วมกัน นั่นแหละจุดเริ่มต้นที่จะหาความดี
ถ้าเกิดว่าจะมีการพัฒนาก็คือชาวบ้านต้องเข้ามามีส่วนร่วมหรือว่าอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ถ้าสมมติว่าจะพัฒนาพื้นที่ ต้อง ไปศึกษาเรียนรู้กับ คนในพื้นที่ก่อน ถึงจะ ไม่เดือดร้อนหรือไม่กระทบ ซึ่งกันและกันถึงจะรู้จะพัฒนาอะไรไม่ผิดพลาดถ้าสมมติว่า คนจารังตาดงเนี่ยจะไปสร้างถนน เส้นหนึ่ง ที่ปัตตานีในเมืองปัตตานีเนี่ยผ่านเมืองปัตตานีเนี่ย รู้ไหม ว่าจะใส่ท่อตรงไหนตามหลักของชลประทานหรือ กรมทางว่า100 เมตรเอาต้องใส่จุดหนึ่งนะท่อน้ำให้น้ำไหลผ่าน กลัวน้ำจะขัง ถ้า100 เมตรตรงบนเนินล่ะ
มีประโยชน์ไหม
มีประโยชน์ไหมถ้าเรา
เพราะฉะนั้นท่อแต่ละอันก็อาจจะมีเล็กใหญ่เยอะน้อ่ย
ใช ใช่
นั่นหมายความว่าอย่าเอาแผนพัฒนาแบบสูตรสำเร็จมาใช้กับแต่ละพื้นที่
ครับ ครับ
ที่ผ่านมาชาวบ้านมีบทเรียนว่า
ไปยังไงพวกนี้ว่ายน้ำข้ามไป
งานพัฒนาหลายๆโครงการไม่มีการประเมินความคุ้มค่าและประสิทธิภาพ ซึ่งมีส่วนทำให้ชาวบ้านมีทัศนคติที่ไม่ดีต่อโครงการพัฒนาของรัฐ ประสบการณ์ที่บ้านกือเมงการสร้างคันดินรูปตัวยูในพรุโต๊ะแนแวเป็นตัวอย่างค่ะ
อย่างเช่นพื้นที่ตรงนี้นะครับในอดีตเนี่ย เมื่อก่อนมันก็เป็นที่ทำนาของชาวบ้านนะครับ ผมเข้าใจว่าเป็นลักษณะของนาสวัสดิการ ก็หมายความว่าถ้าคนไหนที่เขา ยากลำบากหรือว่าขัดสน เป็นคนจนในหมู่บ้านเนี่ยนะครับเขาก็จะมีการหมุนเวียนกัน ทำนาที่นี่ เสร็จแล้วตอนหลังเนี่ย มันก็มีโครงการเข้ามา ชาวบ้านเรียกว่าโครงการ อ่างเก็บน้ำลูกตะยูซึ่งเราเห็นอยู่ตรงนี้นะฮะปกติแล้วในช่วงที่น้ำท่วมมันก็จะมีน้ำขังสามารถทำนาพรุอะไรได้ น้ำมันก็จะไหลลงมาอยู่ใน อ่างเก็บน้ำนี้หมด ก็ทำให้การทำนาล้มเหลวเพราะไอ้นาวัฒนธรรมนั้นก็เลยเสียไป
ตอนนี้ก็เลยกลายเป็น
ครับ ความสำเร็จทางวัฒนธรรมไม่ใช่ทางวิศวกรรม
สวนยาง
เราก็จะเห็นสวนยางแล้วก็ เกิดการบุกรุกขึ้นมานะครับ
อาจารย์แล้วทางฝั่งนี้ล่ะคะ จริงๆมันยังดูสวยอยู่
ความจริงสภาพของพรุมันไม่ได้มีคันขึ้นมาแบบนี้นะครับ
จะลาด
มันเป็นลักษณะราบ ความลาดชันมันค่อยเปลี่ยนระดับไปเรื่อยๆ นั่นมันจะมีอะไรที่มันเป็นระบบนิเวศย่อยๆอยู่ในระบบนิเวศใหญ่ๆนี่ทีหนึ่งทีนี้พอรัฐเข้ามาเนี่ยรัฐไม่รู้นะว่ามันมีแผนที่วัฒนธรรมเหล่านี้อยู่
ค่ะ
นะครับเป็นพื้นที่ทางวัฒนธรรมพื้นที่ของการใช้ประโยชน์
ค่ะ
มันมีบทบาทหน้าที่เฉพาะซึ่งชาวบ้านเนี่ยเขาจะ มีอยู่ในความคิดทุกคนถ้าเราไปทำเนี่ยนะครับมันเหมือนกับไปเหยียบย่ำความรู้สึกของเขาเนี่ย โดยที่เรารู้เท่าไม่ถึงการ
ตัวอย่างการพัฒนาและแก้ไขปัญหาร่วมกันระหว่างรัฐและชุมชนหรือโครงการที่ชาวบ้านชอบเช่นโครงการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งเรื่องอุทยานทับที่ทำกินชาวบ้านในเทือกเขาบูโดสุไหงปาดี เดิมชาวบ้านเดือดร้อนถึง 6,985 ครัวเรือน ดาราแมดือราแมหรือป้อจิ เสนอปัญหาและประสานกับสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนหรือผอช.และศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือสอบต.ทำงานร่วมกันหลายฝ่าย สำรวจพื้นที่เวทีประชาคมทำแผนที่คลี่คลายปัญหาอย่างมีส่วนร่วม ทัศนคติและปัญหาของชาวบ้านในเทือกเขาบูโดดีขึ้น
ทุกภาคส่วนทุกองค์กรไม่ว่าองค์กรรัฐองค์กรเอกชนองค์กรภาคประชาชน อยากจะให้มารวมพลังเป็นหนึ่งเดียว และภาคประชาชนทุกระดับตั้งแต่ชาวบ้าน ผู้เฒ่าผู้แก่ให้มาเป็นกรรมการที่อำเภอด้วย ภาครัฐฝ่ายปกครองกรมที่ดินกรมป่าไม้อุทยานแล้วก็ทุกหน่วยงาน ความมั่นคงแล้วก็ความปลอดภัยทุกเรื่องต้องมาเป็นคณะกรรมการด้วยกัน
แล้วมีโครงการที่ถูกใจบ้างไหมคะ โครงการพัฒนาที่ชาวบ้านชอบในพรุอะค่ะ
โครงการมาจากประมง ปล่อยพันธุ์ปลา ในพรุ ปล่อยพันธุ์กุ้งในพรุอันนี้ ชาวบ้าน รอบพรุเนี่ย ได้รับประโยชน์ชัดเจนเลย แล้วก็กับเจ้าหน้าที่ ความมั่นคงเนี่ยเขาดูแล ชัดเจนเลยว่าไอ้คนนอกจะมาใช้ไฟฟ้าช็อตหรือใช้ยาเบื่ออะไรแบบเนี้ย
ไม่ใช่โครงการสร้างอะไรที่ใหญ่ๆเยอะๆ
ใช่มันไม่ได้สร้างเป็นวัตถุหรืออะไรสารพัดใหญ่โตอะไรแบบนี้ไม่ใช่นะชาวบ้านไม่ได้รับอะไรเลยไม่รู้จะเอาน้ำไปทำอะไรอ่ะเพราะว่าในบริเวณนั้นเป็นทุ่งหญ้าของสาธารณะ แล้วก็เขาก็มาพัฒนาขึ้นมา เอาสระเก็บน้ำแล้วก็จะไป ใช้น้ำนะใช้น้ำในด้านไหนนะ
เพราะเราก็มีน้ำอยู่เยอะแล้ว
ใช่เพราะว่าสัตว์เลี้ยงน้ำพรุก็กินไม่หมดอยู่แล้วอาศัยไม่หมดอยู่แล้วถ้าจะ ใช้น้ำในแปลงเกษตรเพราะว่าไม่มีแปลงเกษตรเพราะว่าเป็นทุ่งหญ้าของสาธารณะถ้าสรุปสั้นๆนะ หยุดพัฒนาถ้าจะพัฒนาหยุดพัฒนา ถึงจะเกิดพัฒนานะ
มันไม่ใช่ประชดนะแต่ก็บอกว่าตอนนี้นะ จากงานวิจัยที่เราทำวิจัยเนี่ย ชาวบ้านเขาก็จะบอกว่า มัน ให้ตามธรรมชาติ เพราะว่าคนที่นี่เนี่ยเขาอยู่ในศาสนา แล้วเขาเชื่อเรื่องของพระผู้เป็นเจ้า เช่นเขาไม่ต้องการให้มีเขื่อนเนี่ย เพราะเกรงว่าถ้ามีเขื่อนแล้วมันจะเกิดผลกระทบตามมาซึ่งเขาไม่เข้าใจเพราะเขื่อนเป็นเหมือนกับสิ่งอะไรเขาไม่รู้ที่เขาไม่รู้จัก มันเป็นดายาหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะ ซึ่งเขาต้องตรวจสอบแต่เขาไม่มีโอกาสได้ตรวจสอบแต่เขาอยากจะอยู่แบบนี้เขามีความมั่นใจว่า วิธีแบบนี้ทำไมเขาอยู่ได้อย่างยั่งยืนทุกตารางนิ้วของแผ่นดินเนี่ยเขารู้จักหมดใช่ไหม แล้วคนข้างนอกเขารู้ดีมาจากไหนแล้วพอมาสร้างผลกระทบให้เกิดขึ้นกับเขาแล้วเนี่ย เขาจะรับผิดชอบหรือเปล่า มีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของการจัดการเรื่องของธรรมาภิบาลเรื่องความโปร่งใส ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันตรวจสอบไม่ได้ และมันก็ต้องเป็นผลที่เกิดขึ้นมา ในอนาคตนะ วิถีชีวิตของคนมุสลิม เขามีข้อจำกัดเยอะมาก ถ้าระบบนิเวศเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมเปลี่ยนทรัพยากรเปลี่ยนเนี่ย ชีวิตเขามีผลกระทบมากกว่าคนไทยพุทธ ซึ่งมีทางเลือกมากกว่าเขา เพราะฉะนั้นการที่รัฐหรือว่าใครจะมาทำอะไรในพื้นที่จะต้องคิดอย่างละเอียด นะครับ เพราะว่าไอ้ปัญหาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย การมาแย่งชิงทรัพยากรการเข้ามา จัดการโดยที่ขาดความเคารพต่อท้องถิ่นเนี่ยน่าจะเป็น สมมติฐานอันหนึ่งนะ ที่พอจะอธิบายได้
ผลงานการวิจัยชี้ให้เห็นว่า หัวใจสำคัญของการพัฒนาที่ดีในลุ่มสายบุรี จะต้องสอดคล้องกับความคิดเชิงองค์รวมทางศาสนา ตระหนักในสิทธิชุมชนภูมิปัญญาชาวบ้านในการจัดการทรัพยากร มีกระบวนการสร้างการมีส่วนร่วมอย่างแท้จริง มิใช่การทำงานแบบใช้อำนาจและอิทธิพล พร้อมๆกับใช้วิธีการจัดการปัญหาข้อขัดแย้งอย่างสันติวิธี ด้วยการพัฒนากระบวนการนโยบายสาธารณะ โครงการวิจัยการพัฒนาการมีส่วนร่วมของประชาชนในการจัดการลุ่มน้ำสายบุรี หรือที่ชาวบ้านเรียกว่า โครงการพัฒนาที่ชาวบ้านชอบและไม่ชอบ นับเป็นช่องทางสำคัญและมีค่าอย่างยิ่งนะคะ ทำให้ชาวบ้านได้มีโอกาสในการแสดงความคิดเห็น บอกเล่าความรู้ความคิด ลดความเสี่ยง ลดการเผชิญหน้า และไม่ตกอยู่ในสถานการณ์ความขัดแย้ง เนื่องจากเป็นการนำเสนอเรื่องราวต่างๆ ด้วยข้อมูลทางวิชาการ และนี่แหละค่ะ คือสาเหตุที่ทำให้พันแสงรุ้งต้องนำเรื่องราวต่างๆ เหล่านี้มาบอกเล่าผ่านสาธารณะ และหากข้อมูลจากงานวิจัยสามารถไปเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาต่อไปในอนาคต ก็เชื่อว่าการพัฒนาที่เหมาะสมและสอดคล้องกับความต้องการของชาวบ้านจะเป็นคำตอบที่ดี การพัฒนาที่ดีที่สุด คือการพัฒนาที่ชาวบ้านมีส่วนร่วมค่ะ รายการพันแสงรุ้งชุดต่อไป เราจะนำเสนอเรื่องราวของนครน่าน ต้องติดตามนะคะ ใครมีความคิดเห็นอย่างไรต่อรายการพันแสงรุ้ง ติดต่อได้ที่ pansr@thaipbs.or.th หรือที่ตู้ปน25 ปทฟ3แยกลาดพร้าว กรุงเทพ 10901 และต่อจากนี้